สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาสอนการทำ ตัวอักษรแบบเรืองแสงใน Photoshop กันนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ขึ้นมาครับ จากนั้นให้เพื่อนๆสร้างกระดาษเปล่าขึ้นมาหนึ่งกระดาษครับ โดยไปที่ไฟล์ New นะครับ ตั้งความกว้างสัก ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ความสูงสัก สองร้อยห้าสิบ พิกเซล แล้วกดโอเคครับ เพื่อให้เห็นตัวอักษรที่เรืองแสงนะครับ ให้เพื่อนๆใช้ ตัวเทสีตัวนี้นะครับ เป็นเทสีสีดำ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆพิมพ์ข้อความนะครับ หรือตัวอักษรลงไป โดยใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ตัว P ตัวนี้ โอเคครับ จากนั้นให้เพื่อนๆ คลิก คลิกขวานะครับที่ ตัวอักษรตัวนี้ แล้วก็เลือกเป็นตัวนี้นะครับ Region Type ตัวนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วให้เพื่อนๆทำการ Copy ตัวอักษร โดยการกด คอนโทรล J สองครั้งครับ Copy ออกมาสองครั้ง พอ Copy เสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาเลือก layer ล่างสุดเนี่ยครับ layer ของตัวอักษร จากนั้นให้เพื่อนๆไปที่ ไฟล์ Blur Motion Blur นะครับ เพื่อจะทำให้ ตัวอักษรมีแสงขึ้น ตอนแรกให้ปรับตัวนี้นะครับ องศาตัวนี้ให้เป็นศูนย์องศา เสร็จแล้วก็ปรับตัวนี้นะครับ ให้เป็นสองร้อย เพื่อนๆก็จะเห็น มันจะฟุ้งนะครับ แสงจะฟุ้งออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วกด โอเคครับ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือก layer ตัวที่สองนะครับ ที่เรา Copy จากตัวอักษร ไปทำเหมือนเดิมครับ ไปที่ไฟล์ Blur Motion Blur นะครับ แต่ตรงนี้ให้เปลี่ยนการเบลอนะครับ ให้เป็นองศาที่ เก้าสิบ ให้ตรงขึ้นนะครับ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ สองร้อย พิกเซลเหมือนเดิมครับ จากนั้นเราก็ทำการกด โอเคครับ พอเสร็จแล้วให้เลือกให้เลือก layer ตัวอักษรตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็ทำการคลิกที่ปุ่มนี้ครับ S R Layer Style นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Blending Option นะครับ จะได้หน้าต่างของตัวนี้ หรือไม่ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ มันก็จะอยู่หน้าต่างนี้เหมือนกัน จากนั้นให้เลือกคำว่า Outer นะครับ ตัวนี้ ปรับค่าของตัวนี้เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนใช้สีให้ใช้สีเป็นโทนสีขาวนะครับ กดโอเค เลือกไซส์ตรงนี้นะครับ ขนาดไซส์ของการเบลอจะเลือกเป็น ห้าสิบ เพื่อให้แสงมันดูสว่างตาขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มโอเคครับ พอเสร็จแล้วเราจะได้แบบนี้นะครับ เราจะใส่สีให้กับตัวอักษร เล่นตัวอักษรให้เป็นสีอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่สีขาว ให้เพื่อนมากดที่ตัวนี้ครับ Create new file all ตัวนี้ครับ กดขึ้นมา แล้วให้เพื่อนๆทำการเลือก เลือกที่ Hue นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะเจอหน้าต่างตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนๆติ๊กตรงนี้ Color เพื่อให้ดูสีว่าเพื่อนๆต้องการเป็นสีอะไรนะครับ ปรับความคมชัด ความเข้ม ความอ่อนนะครับ อยู่ที่ตรงนี้ตรงกลาง ส่วนนี้ปรับสีของของของ background ด้านหลังนะครับ อยากให้เป็นสีอะไร สมมติผมเลือกเป็นสีม่วงนะครับ แล้วปรับให้โทนที่เข้มกว่านี้ โอเคครับ แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จ แล้วก็กดโอเคครับ เราก็จะได้ตัวอักษรเรืองแสงแบบง่ายๆกันแล้วนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการก็ให้เพื่อนๆเซฟได้ตรงที่ไฟล์ แล้วก็มาที่ Save for Web นะครับ กดโอเค แล้วก็เลือกตัวนี้เป็น JPEG นะครับ กด Save เซฟอยู่หน้าเดสก์ท็อปก็ตั้งชื่อเลยนะครับ T E X T Text P S นะครับ จากนั้นเรากดปุ่ม Save เราก็จะมาดูผลงานนะครับที่หน้าจอที่เราเซฟกันในหน้าเดสก์ท็อปนะครับ อืม เห็นไหมครับ เท่านี้นะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณ
มันแค่ทำน้ำตาให้ไหลแค่ร้องไห้ดังๆเท่านั้นก็ได้ทุกอย่างที่ต้องการ ได้มีรถของเล่นที่เหมือนกับเพื่อนเขามีกัน ก็รู้พอทนไม่นานที่เห็น